รวม ยี่สิบเอ็ด แฟรนไชส์อาหาร ลงทุนฮิต ปี สองพันยี่สิบสอง อยากลงทุนแล้วรวยง่ายกำไรดี ต้องเลือกรูปแบบสินค้าที่เหมาะสมกับความต้องการ โดยแฟรนไชส์อาหารยังเป็นเทรนด์ฮิตที่ช่วยให้หลายคนลงทุนแล้วมีกำไรได้ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ มีอะไรน่าสนใจไปดูกันค่ะ โจรสลิดบางบ่อ อีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่นำสินค้าขึ้นชื่อมาพัฒนาสู่ระบบแฟรนไชส์ โดยโจรสลิดบางบ่อ เริ่มก่อตั้งธุรกิจมานานกว่า เจ็ด ปีแล้ว และเปิดขายแฟรนไชส์เมื่อปีที่ผ่านมา มีสินค้าน่าสนใจได้แก่ ปลาสลิดแดดเดียว ปลาสลิดแดดเดียวทอด ปลาสลิดแล่สด ปลาสลิดแล่ทอด ปลาสลิดหั่นชิ้นสด น้ำพริกปลาสลิดสูตรดั้งเดิมเป็นต้น รูปแบบการลงทุนแบ่งเป็น สอง แบบคือ เลือกลงทุนโจรสลิดบางบ่อ หรือจำหน่ายข้าวปลาสลิดแกะ งบในการลงทุนเริ่มต้นเพียง สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ถึง สี่พันห้าร้อย บาท ดือจุ่นหมุนไก่ บาย ส.โภชนา ดือจุ่นหมุนไก่ บาย ส.โภชนา เป็นไก่ย่างหมุน ไก่หมักสูตรตำนานดั้งเดิม พร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ด อีกทั้งยังมีประสบการณ์ในธุรกิจยาวนานกว่า หกสิบสี่ ปี พัฒนามาสู่การขายในระบบแฟรนไชส์ที่พร้อมสร้างอาชีพให้กับทุกคน ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้นเพียง สามพันเก้าร้อย บาท สเต็กเด็กแนว แฟรนไชส์อาหารเมนูที่เข้าถึงง่าย ราคาไม่แพง เริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาท มีให้เลือกอร่อยหลากหลายเมนู เหมาะกับคนที่อยากมีอาชีพเสริม อยากมีรายได้เพิ่ม โดยใช้งบลงทุนไม่สูง การลงทุนมีให้เลือก ห้า รูปแบบ งบในการลงทุน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ฮิปสเตอร์สเต็ก เป็นแฟรนไชส์ที่มีเมนูที่ขายง่าย ราคาประหยัด เริ่มต้นเพียงราคา สี่สิบเก้า บาท มีให้เลือกหลากหลายเมนูเช่น สเต็กหมู pork chop ไก่พริกไทยดำ หมูพริกไทยดำ ปลาดอลลี่ เนื้อสันนอก สันคอหมู เนื้อริบอาย ปลาแซลมอน เป็นแฟรนไชส์ที่มีการดีไซน์ร้านโดดเด่น ด้วยสีเหลืองและดำ ลงทุนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท โอซาว่าราเมง โอซาว่าราเมง มีเมนูยอดฮิตน่าสนใจเช่น ราเมง อาหารประเภทเส้น อาหารประเภทข้าว อาหารทานเล่น ของหวาน และเครื่องดื่มต่างๆ ใช้วัตถุดิบมีคุณภาพ สร้างสรรค์รสชาติที่อร่อย ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน ห้าแสน บาท โดยงบการลงทุนที่ใช้จะแตกต่างกันไปตามขนาดของร้านและทำเล กองจูปิ้งย่างสไตล์เกาหลี ร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลี คัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดี และมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาท เหมาะสำหรับคนที่อยากเปิดร้านขายแบบ Delivery ส่วนคนที่อยากเปิดร้านแบบนั่งทาน มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกตามต้องการ โดยจะได้รับอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมเปิดร้าน การสอนเทคนิคเมนูต่างๆ วางระบบบริหารจัดการร้าน รวมถึงการส่งเสริมด้านการตลาด ร้านซูชินินจา ร้านซูชินินจาให้บริการแบบ fast casual ลูกค้าสามารถเลือกซูชิด้วยตนเอง หรือหากสั่งเมนูข้าวหรือเมนูอื่นๆเพิ่มเติม ราคาซูชิเริ่มต้นเพียงชิ้นละ สิบ บาท และยังมีอีกหลายเมนูที่น่าสนใจเช่น ข้าวหมูทอดทงคัตสึ ข้าวหน้าปลาไหลญี่ปุ่น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สามแสนเก้าหมื่น บาท บะหมี่เกี๊ยวเฮียลิ้มนำเมนูสตรีทฟู้ดอย่างบะหมี่เกี๊ยวมาสร้างแฟรนไชส์ โดยสินค้าที่มีจุดเด่นคือสะดวกรวดเร็ว เป็นอาหารปรุงสดใหม่ มีเส้นบะหมี่สูตรเด็ดที่ผลิตเอง อีกทั้งยังมีหมูแดงและเกี๊ยวสูตรลับพิเศษ ผสมผสานกลายเป็นเมนูที่รสชาติลงตัว ซึ่งมีค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ไฮพอร์ค ไฮพอร์ค เป็นแฟรนไชส์อาหารสำเร็จรูปพร้อมทาน วัตถุดิบจากเนื้อหมูคุณภาพดี มีเมนูน่าสนใจเช่น หมูทอดต้นตำรับ สันคอหมูย่าง ขาหมูเยอรมัน ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้ง เป็นต้น ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า สามสิบเก้า แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน ห้าพัน บาท เลอมงราเมง เลอมงราเมง มีเมนูทั้งไทย จีน ญี่ปุ่น ขายดีในกลุ่มเด็กๆนักเรียน ตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งมีเอกลักษณ์ที่น้ำซุป โดยมี สาม แบบคือ ซุปกระดูกหมู ซุปโชยุ และซุปต้มยำ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ตอเนื้อย่าง เนื้อย่างยังเป็นเมนูสุดฮิตที่ขายดีตลอดกาล โดยตอเนื้อย่างมี สาม แพ็กเกจให้เลือกลงทุน หนึ่ง ชุดทดลองขาย งบลงทุน สามพัน บาท สอง ชุดขายจริง งบลงทุน หกพัน บาท และ สาม ชุดมืออาชีพ งบลงทุน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ธงชัยผัดไทย ธงชัยผัดไทยมีเมนูอร่อยหลายเมนู เช่น ผัดไทย ข้าวกระเพรา ข้าวผัด เป็นอาหารสตรีทฟู้ดที่ซื้อง่าย ขายคล่อง สามารถขายได้ทั้งแบบหน้าร้าน และจะส่ง เดลิเวอรี่ งบในการลงทุนเริ่มต้น เก้าพัน บาท เงินทุนในการหมุนเวียนเปิดร้านประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ปัจจุบันมีการขยายสาขาทั่วประเทศกว่า เจ็ดสิบเก้า แห่ง ธุรกิจห้าดาว มีสินค้าน่าสนใจมากมายเช่น ไก่ย่างห้าดาว ไก่ทอดห้าดาว ข้าวมันไก่ห้าดาว บะหมี่ห้าดาว ห้าดาวเรดี้มิล ห้าดาวโรลเลอร์กิล โดยค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน ห้าพัน บาท ใช้งบในการลงทุนเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาท อูฟู ลูกชิ้นปลา มีจุดเด่นตรงเนื้อปลาแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้แป้งผสมส่งตรงจากมหาชัย งบลงทุน สองพันเก้าร้อย บาท ถึง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มีตั้งแต่ชุดทดลองขาย เหมาะสำหรับท่านที่มีเคาน์เตอร์และอุปกรณ์ขายอยู่แล้ว ไปจนถึงชุดลงทุนขนาดใหญ่ ชีซี่ฟลายสแน็ค ชีซี่ฟลายสแน็ค มีจุดเด่นคือ เฟรนช์ฟรายราดชีสเยิ้มๆ ที่เป็น signature ของร้าน เป็นแฟรนไชส์ที่ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หรือเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ ใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิด โดดเด่นเรื่องรสชาติกับความกรอบของลูกชิ้นปลาระเบิด และยังมีกุ้งระเบิด หมึกระเบิด หอยจ้อปู กุ้งเส้น ให้เลือกอร่อยได้หลากหลาย ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็สามารถเริ่มขายได้ เป็นแพ็กเกจทดลองขาย เหมาะสำหรับผู้ที่มีอุปกรณ์อยู่บ้างแล้วโชกุนสเต็ก โชกุนสเต็ก สเต็กรสชาติเข้มข้น เลือกคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดี และมีคุณภาพ สด สะอาด สามารถลงทุนได้แบบฟรีค่าแฟรนไชส์ จ่ายแค่ค่าอุปกรณ์เปิดร้าน หรือหากต้องการลงทุน เราก็มีแพ็กเกจที่น่าสนใจ ซูโม่ ลูกชิ้นปลาระเบิด ซูโม่ ลูกชิ้นปลาระเบิด รสชาติกรอบอร่อย มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกหลากหลาย ราคาเริ่มต้น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จะได้รับของหลายอย่างเช่น ลูกชิ้นปลาระเบิด สิบ กิโลกรัม ไส้กรอกค็อกเทล ปลาเส้น น้ำจิ้ม นอกจากนี้ยังมีอีกหลายแพ็กเกจให้เลือกลงทุนเชสเตอร์ ไก่ย่างเลิศรส หลากหลายรายการอาหารที่คัดสรรอย่างพิถีพิถัน มีการบริการที่ดี การพัฒนาเมนูใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน เจ็ดแสน บาท โดยผู้ลงทุนควรมีงบในการลงทุนร่วมก่อสร้าง ประมาณ หก ล้านบาท เป็นรูปแบบร้าน restaurant มีพื้นที่ร้านประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร เกาเหลาเนื้อธัญรส เป็นแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง มีเมนูน่าสนใจเช่น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ลูกชิ้น มีทั้งเนื้อสด เนื้อเปื่อย เครื่องใน มีสาขาทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง ค่าแฟรนไชส์ สองหมื่น บาท รสเด็ด ก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบน มีจุดเด่นเรื่องหนังหมูไร้มันย่างถ่านปรุงรส คอเลสเตอรอลต่ำ เพิ่มรสชาติให้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยแตกต่างไม่เหมือนใคร และมีน้ำซุปสูตรสมุนไพรไทย หอมอร่อย มีเมนูให้เลือกมากมาย เช่น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำขลุกขลิก ต้มยำทะเล ต้มยำรวมมิตร ต้มยำหมู ลูกชิ้นปิ้ง ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมู ซึ่งมีค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และนี่ก็คือแฟรนไชส์อาหารยอดฮิตที่น่าสนใจ ปี สองพันยี่สิบสอง ใครชอบแฟรนไชส์ไหนควรศึกษารายละเอียดให้ชัดเจน เพื่อให้การลงทุนเกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ